รายการนี้แพ้ออกมาเป็น รายการนี้แพ้ออกมาเป็น โอ้โห อัลปาก้าซาตินนำอยู่ที่พี่แว่น250 5192นำอยู่ที่พี่แว่น250มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับโอ้โหแล้วมีเม็ดไข่ปลา3เม็ดแบบนี้แล้วเนื้ออัลปาก้าเป็นเนื้อที่แข็งแรงที่สุดนะครับนำอยู่ที่250 260พี่โน้ตมาแล้วพี่นับดีเลย3 2 1พี่ จบการประชุม270พี่ประสงค์แคปหน้าจอดันเก้าครับ ขอบพระคุณมากครับพี่ประสงค์เอาไปกันตุยลุยกันต่อพี่ไปกันตุยลุยกันต่อองค์ที่6ของพี่แว่น ไม่แน่ใจเราต้องถามแอดมินพี่ รายการนี้ พอรับพับพับโอ้โหทอดอมหาชนวนหน้ากากอัลปาก้าพี่ เลขโค้ด number 59255หน้า5หลังหาบงอหาบทออีกแล้วพี่ลุยได้เลยจ้ะรายการนี้นำอยู่ที่250ที่พี่แว่น มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับพี่ชายจ๋ารายการนี้ ใครได้ไปผมยินดีด้วยพี่250นับ3นับ2นับ1จบการประชุมพี่ ไม่ใส่ผมไม่ว่านะ เข้าเส้นชัยไปแล้วพี่250พี่เทพจุติ260แคปหน้าจอดัน9ครับ พี่เทพจุติยินดีด้วย